สวัสดีครับผม มาพบมาพ้อกันกับคนเมืองศรีทางช่อง YouTube ไทยสีเกตชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง สู้ขู่สู้คนนะครับเด้อ มาหอดจอดถึงในวันที่สามสิบเอ็ด แม่นว่าครับพี่น้อง วันที่สามสิบเอ็ดเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อี พี นี้สิมาเว้าฮอดจอดถึงเรื่องดราม่า ดราม่าที่เกิดขึ้น ที่ส่งผลกระทบ ต่อสภาพจิตใจของศิลปิน คนที่ถูกดราม่าหนักที่สุด ในบรรดาศิลปิน ตั้งแต่ได้ติดตามมานี่พี่น้อง ผมว่า มีอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งที่เจอกระแสดราม่า หนักที่สุด ในบรรดาศิลปิน มันหยังคือจังหวะหนักที่สุด เพราะกระแสดราม่าเกิดจากเด็กน้อยอายุ สิบหกปี สิบหกปี ตอนที่เข้ามาอยู่ในวงการใหม่ๆ แม่นบ่ครับ กระแสดราม่าส่งผลกระทบ ตั้งแต่อายุสิบหกปี ดราม่าเรื่องอะไร ดราม่าเรื่องเสียงบ้าง ดราม่าเรื่องการประกวดบ้างดราม่าเป็นศิลปินวัด ไม่ได้เคยผ่านการประกวดบ้างดราม่าทางด้านสภาพร่างกายบ้าง ส่งผลกระทบครับ บ่แม่นเจอดราม่าแต่โตอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเอง แม้กระทั่งพ่อแม่ก็ยังเจอไปด้วย นี่ล่ะที่ว่าหนักที่สุด ในบรรดาศิลปิน ที่ ตั้งแต่ผมนี่ติดตาม เอาเฉพาะในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่นับว่าเจอกระแสดราม่าหนักที่สุด และก็อายุน้อยที่สุด ที่โดนกระแสดราม่าถล่ม บางคน ศิลปิน เจอกระแสดราม่าเพียงแค่นิดๆหน่อยๆ บางคนถึงกับป่วยไข้ก็มีครับ เพราะหยังไปคิดกังวลอยู่แต่กับดราม่า ไม่มีที่ปรึกษาที่ดี เฮ็ดให้จมปลักครับ จมปลักกับความคิดลบๆของคนอื่น ที่มาบั่นทอนจิตใจ เฮ็ดให้จิตใจไม่เข้มแข็ง แต่สำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ดีอย่างหนึ่งคือ มีที่ปรึกษาที่ดี มีแบล็คที่ดี นั่นก็คือผู้เป็นพ่อ ที่คอยให้กำลังใจ ที่คอยบอกคอยสอนในเรื่องผลกระทบจากกระแสดราม่า แรกเริ่มเดิมที่เฮาก็สิเห็นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งจิตใจหดหู่ เมื่อโดนกระแสดราม่าซัดอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกะสิเว้าสิจาสิระบาย พ่อเอกไลฟ์สด อีหลาน้อยไลฟ์สด มีคนมาเว้ามาว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกะสิเว้าสวนทันที นั่นคือยังไม่มีประสบการณ์ในตอนนั้น แต่บ่ได้ว่าบ่ได้ด่าเด้ แต่เว้าสวนตอบโต้เขาไปซื่อๆ ในทางที่ถูกที่ต้อง ที่ว่าพวกดราม่ามาพิมพ์อ่ะ พิมพ์ว่าจังสั้นว่าจังซี่น่ะ อีหลาน้อยก็สิอธิบายให้ฟัง คือเว้าตอบโต้กับพวกพิมพ์ดราม่านั่นล่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้จิตใจเจ้าของนี่รุ่มร้อน มีที่ปรึกษาที่ดี ทางด้านผู้เป็นพ่อคือบอสโจ พ่อเอก ที่บอกที่ว่าอย่าไปสนใจกับพวกนั้น เขาพิมพ์มาก็สร้างเขา เฮาก็เว้าไปในแนวของเฮา อย่าไปเว้านำไอ้พวกนั้น มันสิเข้าทางกับที่มันเว้ามันว่า เฮ็ดให้บ่สบายอกบ่สบายใจซื่อๆ เฮาไปอ่านคอมเมนต์ที่มันปลุกใจเฮานี่ ให้มีแรงต่อสู้ หลังๆมาเฮาจังสิได้เห็นอีหลาน้องหญิงโพสต์ขึ้นมาว่าเราอย่าไปสนใจกับคนที่ไม่ได้รู้จักตัวตนของเราดีพอ เห็นบ่ครับ มีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้น ตอนดราม่าถล่มอะ จนพอนี่แนมเห็นอากัปกิริยา จนได้แต่งเพลงให้น้ำตาอีหลาน้อย กลั่นกรองออกมาจากเรื่องจริง ที่ได้พบได้เจอ จากที่แนมเบิ่งลูก ไปอ่านคอมเมนต์ ถืกผู้นั้นว่าผู้นี้ว่า พ่อโจก็เลยมีความคิดแต่งเพลงขึ้นมาให้หนึ่งเพลง เป็นน้ำตาอีหลาน้อย หลังจากนั้น กระแสดราม่ามันก็ผ่านไป ไอ้ที่มันรุนแรง อันที่มันร้ายแรงน่ะ มันก็ผ่านไป ก็เหลือเพียงแค่นิดนิดหน่อยหน่อย พอ พอฉาบ พอฉวยนี่ครับ มาสะกิด พอให้รู้สึกตื่นนิดนิดหน่อยหน่อย พอ บางคนแม่นหยังถือกระแสดราม่าถึงกับเสียสติไปเลยก็มีครับ เพราะขาดที่ปรึกษา หมกมุ่นอยู่แต่กับดราม่า หมกมุ่นอยู่แต่กับโทรศัพท์ ไปอ่านแต่ข้อความลบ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  มันก็เลยลบครับ ดังนั้น แม่นหยังอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งจังประสบผลสำเร็จมาก มีเกิดผลสำเร็จมากกว่าใคร มีสติปัญญาพร้อมรับกับดราม่า มีหัวใจที่แข็งแกร่ง เพราะมีที่ปรึกษาที่ดี อี พี นี้ฝากต้อนเรื่องราวดราม่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาแยง ช่อง YouTube ไทยสีเกต ชาแนล สบายดีครับผม